สำหรับกิจกรรมนี้นะครับคือกิจกรรมบิงโก to a New Year นะครับผมก็คือหมดประมาณวันที่ 29 ธันวานะครับประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะครับจะมีทั้งหมดกระดาษมี 2 กระดานอ่ะมันวนมาอย่างละรอบนะครับถ้ากับรอบละ 3 วันก็ตกพอดี เหมือนเดิมครับกิจกรรมที่ยูนะครับผมเจยูเลยนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมบิงโกทำตามนี้เลยครับบิงโกไปเรื่อยๆผมบอกเลยถ้าใครที่ทำอ่ะมันทำง่ายอยู่นะครับมันจะได้ประมาณตัวละครหนึ่งถ้าแบบตัวสายฟรีมันจะได้ประมาณ2แถวมั้งถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ประมาณ2แถวนะครับ สำหรับของก็ได้ประมาณเนี้ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกล่องเลยดีกว่าครับข้ามไป กล่องบอนกระโปงนะครับผมถ้าผมว่าเอาดีๆผมอยากได้ Happy Birthday กับ GM จริงๆก็เปิดได้นะผมว่ามันได้ถั่วเยอะครับอาจารย์มันได้ superior 3 ชั่วโมงนี่ก็ work อยู่นะคือถ้ามันขายยากก็เปิดแม่งไปเถอะ ได้บล็อก drop rate ด้วยซึ่งมันอาจจะไม่มีจริงก็ตามนะครับ มันเปิดได้อยู่นะ silver เอายาเอาเกิดเนี่ยได้เกิดก็คุ้มนะใครที่ไม่ค่อยมีเกิดครับไม่ค่อยมีเกิดไม่ค่อยมีเกรดอะเปิดได้นะผมว่า มันก็ได้อยู่ครับไม่ได้แย่ไม่ได้แย่มากสำหรับใครที่อยากได้ยาได้อะไรเงี้ยเปิดได้นะครับกล่องบิงโก Silver Coin Silver Box รอบนี้มันมีใบขั้นขาวด้วยเว้ยเอาจริงๆที่ผมงงรอบที่แล้วเหมือนจะไม่มีป่ะจารย์รอบแรกเหมือนจะไม่มีขั้นขาวหรือเปล่านะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เนี้ยโคตรดีเลยแล้วกล่องแม่งคือปกติไอของ high-end เนี่ยนะผมว่าความคิดผมมันต้องไปอยู่ในกล่องทองปะวะ เอาจริงๆมันจะได้ดึงราคากล่องทองแล้วก็มีเจาะแดงนะครับมี Perfect Call High ครับผมมีเปิดลุ้นเจาะครับเปิดลุ้นกันแตกครับมี skin weapon มีเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะครับมี Extreme Core Pocket เขาบอก The Bag มันคือ Extreme Core เป็นถุงเงินกับถุงทองนะครับที่เปิดได้หิน Extreme อันนี้คือ The Bag ของกล่อง Silver นะครับแล้วก็ไม่เจอ Blessing เวล2อันนี้เวล3 5ขวดนี่ก็ราคาใช้ได้นะ แต่มันก็ขาดทุนอยู่ดีนะ อันนี้นะที่ผมเล็งไว้ผมเล็ง GM Blessing เวล3กับเวล2นี่หวังน้อยหน่อย Happy Birthday ครับผม3วันกับ7วันใครที่อยากใช้เปิดได้นะครับเปิดได้ส่วนโกครับจะเป็น DY กะโหลกกะลาปลากระป๋องขั้นแดงนะครับราคาโคตรถูกถูกอย่างขี้ แล้วก็ DY Silverstone นะครับ200กว่า M ได้แล้วก็จะเป็น ปีก มอไซค์ครับผมบู WPW นะครับ RW แล้วก็ อันนี้มันมีอะไรดีวะเนี่ย มีการ อ๋อมีเจาะ ultimate มี Perfect Core แดงมี Perfect Core ขาว Perfect Core ขั้นขาว12โอ้แต่กล่องแม่งแพงอู้มีพรีเมียมด้วย โอ้มีเศษเซน่าด้วยเหรอวะมีเศษเซน่าเศษกำไรเขียวด้วยเหรอให้เอาเรื่องจังวะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อไม่ medal ประมาณนี้แหละแล้วก็แหวนไฮเบอร์15วงปะประมาณนี้นะครับแล้ว ทำไมวันนี้ตัวผมมันสว่างสว่างวะ นี่มันออร่าคนรวยชัดๆตายแล้วยังไม่ทันเปิดเลยออร่าคนรวยก็มาแล้วเอาไงดีวะกู ลุย กล่องที่2ครับ คุ้มแต่สัตว์กูปิดแล้วปิดกูไปกล่องไปขายดีกว่า เดอะแบกอยู่มีเดอะแบกอยู่ เหรียญทองเซินเจิ้นไอ้เหี้ย แต่ถ้าเหรียญทองธรรมดาผมว่ามันก็ได้อยู่นะเอาจริง Happy Birthday Happy Birthday ดีใจเหี้ยอะไร วันแม่นี่ไง ไหนวะเดอะแบกไหนวะนี่เดอะแบกมาล่ะไอสัตว์เอ้ยเดอะแบกเนี่ยเดอะแบก ถุงทอง2ถุงนี่มูลค่ามา 180เราเปิดไป 150 กำไร
ในวันที่ฉันเจอปัญหามากมาย
10กล่องแรกถือว่ากำไร กูว่าแล้วทำไมคนเปิดเดอะแบกมาล่ะมีเดอะแบกมาล่ะ
แทบจะไร้เรี่ยวแรง มีใครบ้างไหมที่จะมากอดฉันไว้
ถุงทองมา 3 แล้ว
คิดถึงในตอนที่ฉันเป็นแค่เด็ก
โอ้ยเบิร์ดให้ birthday เยอะอยู่นะเอาจริง
เจ็บมากแค่ไหนก็ร้องแบบไม่ต้องอายแต่ตอนนี้ฉันมันทำมันนั้นไม่ได้ อ่อนแออย่างนี้จะมีใครมาเข้าใจแค่อยากนอนหลับตาไม่ต้องตื่น
ถุงทองเฮ้ยถุงทองมาอยู่
ไม่อยากทำเป็นฝืนว่าแข็งแรงที่ทำเป็นเก่งที่จริงก็เป็นเพียงไอ้คนขี้แพ้ แค่อยากที่จะร้องไห้กับใครสักคนฉันได้ยิ้มให้เธอทุกวันข้างในของฉันมันแทบไม่ไหวแล้วเธอ
Birthday
น้ำตาของฉันที่พยายามจะเก็บในวันนี้มันเจ็บจนแทบจะตา
โอ้เฮ้ยใครอยากได้
ย
Happy Birthday เปิดได้อยู่นะเอาจริง
แค่อยากนอนหลับตาไม่ต้องตื่นไม่อยากทำเป็นฝืนว่าแข็งแรงที่ทำเป็นเก่งที่จริงก็เป็นเพียงไอ้คนขี้แพ้ แค่อยากที่จะร้องไห้กับใครสักคน
เริ่มแล้วไงไหนบอกว่าเดอะแบกกูเดอะแบกกูเดอะแบกกูไอ้ห้าถุงไอ้สัตว์เอ้ย จริงเหรอ เฮ้ยใบมอไซค์โหเอ้ยขั้นไฮ เมจิสกิลแอมไฮ
เพราะตอนนี้ฉันอ่อนแอแล้วก็ อยากพูดกับใครสักคนแต่ไม่มีอารมณ์แม้จะทัก ไม่อยากจะแคร์ไม่อยากจะแนะใครละ อะไรจะเกิดก็เกิดช่างแม่งเถอะแล้วไงวะ ทำไมจะต้องไปแซดไรนัก
เปิดที่เย็นๆดีกว่ากู 4กล่องสุดท้าย
มันเบื่อแบบแทบไม่ไหวจนอยากยอมแพ้ไปซะแค่อยากนอนหลับตาไม่ต้องตื่นไม่อยากทำเป็นฝืนว่าแข็งแรงที่ทำเป็นเก่งที่จริงก็เป็นเพียงคนที่แพ้
40กล่องสุดท้ายครับ โอ้ยเดอะแบกกูไอ้เหี้ยเดอะแบก เดอะแบกลูก เดอะแบกมึงมาหน่อยดิ
แค่อยากที่จะร้องไห้กับใครสักคน
เดอะแบกกู เดอะแบกตอนแรกๆออกเยอะนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยออก เดอะแบกไม่ออกแล้ววะทำไงดีวะ
แค่อยากนอนหลับตาไม่ต้องตื่นไม่อยากฝืนว่าแข็งแรงที่ทำเป็นเก่งที่จริงก็เป็นเพียงคนที่แพ้
รวดเดียวเลยสัตว์โมโห โมโห ถุงทองกูโอ
แค่อ้ยากที่จะร้องไห้กับใครสักคน
ย โอ้ยผมนี่มือสั่นเลย ไหนเดอะแบกวะจาน เปิดแพทแชงคิดก่อนไป
กับพวกผู้ชาย
เมดาก้าครับดาก้าครับเมครับแองเจล่าครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารไอ้หนุ่ม
ยับ 5 500 500 5 5
กันแตก9กล่องนะเว้ยจาน โบ๊ะข่าวสักทีฟื้น5 4 3 2 1โอ้โหมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ข่าวจั๊วไอ้สัสข่าวจั๊วไปดิไหนอะข่าวจั๊วเนี่ย
ทำให้รู้สึกไม่เบื่อหน่ายไม่มีช่วงโปรโมชั่นจะ having fun or retire ไม่มี introduction ที่ผมกับคุณนั้นมี
สล็อตกล่องเดียวกู5 4 3 2 1ไปโอ้โหมันช่างจ้าซะเหลือเกิน มา5เม็ด5ถุงเนี่ยเราได้10เม็ด15เม็ด11อีก5เม็ดไป โอ้โหไอ้เหี้ยเปิดยังได้10แค่5เม็ด โอ้โห กูต้องทำยังไงกับมันดีสัตว์เอ้ย อ๋ออยู่นี่
ผมจะทำให้คุณได้รู้
จัมโบ้จัมโบ้
มันอาจจะแลก
ดูตักตายังไงก็ขวยเฮ้ยยังไงก็รวยไปเดี๋ยวเราไปดู เราจะสรุปให้ดูว่าเราเปิดไปทั้งหมด 1,500M เลยนะผมตีกลมๆไปนะครับ
Few moments later.
โหตอนแรกคิดว่าเจ็บกว่านี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะเจ็บกว่านี้ นี่ไม่ได้อะไรนะเพราะว่าอย่าลืมนะคือด้วยความที่ไอ้เปิดถุงทองอะถ้าผมได้ X11 มา2ถุงมา2เม็ดแค่นั้นแหละ ผมได้มา 1,400 นี่แทบจะไม่ขาดทุนเลยนะเว้ย เอาจริงๆอีกอย่างอย่าลืมนะครับตอนนี้ X10 มันราคาลงอย่างที่ใครรู้ว่าก่อนกิจกรรมนี้มาเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้ว EX10 อยู่เม็ดละ 170M 180M นะเว้ยแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ถามว่าคนทำอะไรได้ตอนนี้สิ่งที่คนน่าทำเลยคือตี EX ครับผม ว่าแต่มีใครจะซื้อ EX ไหม <laughs> หยอกหยอกหยอก ผมว่าเปิดทีละน้อยๆกำไร อีกสักนิดนึงมาละอีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึงมา อีกนิด ปะ เราจะเปิดยังไงดีอะกล่องละ10แล้วกันเซตละ10 4 3รอบกว่าไปลุยเซตละ10 3รอบกว่าไป อย่าไปเสียเวลาดิวะอย่าไปเสียดิวะไอ้ซ่าอย่าไปเสีย ดวงใช่ไหมจาน ถุงทอง ถุงทองกูเดอะแบกกูไอ้สัตว์เอ้ยเดอะแบกกูไม่อยู่เฮ้ย slot extender slot extender ไอ้เหี้ยกูเปิดไป20กล่องแม่งกูได้ slot extender แม่งเยอะกว่ากูเปิดไป150อีกอะ อันนี้ต้นทุนละ500เหรอ11เม็ดนึงอะ เรียบร้อย เจ็บหนักกว่าเดิมอีก เชียแล้วกู อึบ อึบ อึบ8 9 8 11มา เจ็บเจ็บบ่อยๆค่อยๆกินมันจ้าซะเหลือเกินสีขาวมาลูก มันจ้าซะเหลือเกินเจาะแดงไอ้เหี้ยเจาะแดง สีก่อนสีก่อน มันไม่ได้หรอกผมก็รู้ว่ามันไม่ได้หรอกแต่จังหวะนี้กูขอเจ็บน้อยที่สุดก่อนเข้าใจปะคือมันไม่ได้หรอกเอ้ยเฮลฟอร์สแพงอยู่นะเฮลฟอร์สคาตาน่าได้อยู่ สรุปรวมก่อน 404M เฮลฟอร์ส 55M 450 อันนี้อีก20คำนวณไปมันก็ขายไม่ได้เนี่ย มันก็ขายไม่ได้นะอาจารย์ คือ ไอ้นะผมบอกแล้วมันเปิดอ่ะมันไม่ค่อยขาดทุนนะอันนี้คือราคา 15M ต่อกล่องนะถ้าสมมติว่ากล่องละ 13M เนี่ยผมก็ได้กำไรปะ 13M ได้กำไรปะวะ13คูณ10สมมติ13แล้วกัน13ไอ้เหี้ยไม่ได้กำไรไอ้สัส 494M ขาดทุนอยู่ดีแต่นิดนึงแต่อย่างที่บอกว่าใครที่ใช้เงินเย็นเปิดอ่ะ มันจะได้กำไรนะครับถ้าเรารอได้ประมาณรอได้อ่ะผมว่าเปิดได้กำไรคนที่ดอง X10 อ่ะผมว่าคนดองกิจกรรมนี้น่าจะเยอะนะ X10 ผมคิดว่าดองเยอะครับแล้ว ไหน29กล่องก็มาดิครับ29กล่องก็มาดิอีกเอาอีกมากูมา โมเดลฟื้นไปดิ ไอ้เหี้ย slot extender ยังรอ slot extender เจาะขายังมาอยู่ไม่เป็นไรถุงเงิน2ถุง enchant safeguard ยังมีการแตกขาวอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพชรชันคิด เอาจริงๆมันน่าจะทำสีแม่งต่างกันหน่อยนะหรือว่าผมดูไม่ออกเองวะ เพชรชันคิด ถุงเงิน3ถุงถุงทองถุงหนึ่ง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ8 8 8สวยงามไอ้เหี้ยเปิดได้ยัง888เลย รอบนี้แหละกู รอบนี้แหละกู รอบนี้แหละกูเอาแล้วกูเอาแล้วไอ้ตองกูเอาแล้ว รู้เหลืองแล้วรอบเนี้ย เฮ้ยเอ้ยไข่วะไข่วะเปิดได้กล่องเอาแล้วดูมีต่อข่าวอีกแล้วกูไม่ต้องทำหาอะไรกันแล้วกูเนี่ย มันแตกส้ม โอ้ใครเห็นก็ว่ารวยอูฟวยวูฟวยเวฟวยวูฟวยวิบูวิโมซาร์
Ovuvue vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
เจ็บรอบแรกอะไม่เจ็บรอบแรกโดนมัน300-400ไม่เจ็บ รอบที่2เริ่มเจ็บรอบนี้เจ็บเจ็บ กูเจ็บจัดเลยกู พอแล้วไอ้เหี้ยเปิดเยอะไปแล้วกูบอกรอพอแล้วไม่ต้องมีคนขิงกูแล้วกูพอแล้วนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหี้ยเจ็บเจ็บ สงสารผมเถอะนะ สงสารผมบ้างอยากให้มีสักคนอยากเนี่ยตอนนี้ผมอยากเห็นคอมเมนต์นะจาน ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ คือวันไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดีเนี่ยกูอยากเห็นคอมเมนต์แบบเนี้ยเดี๋ยวแม่งพอเปิด33กล่องจานกล่องที่15ใบแอมอาจจะมาน่าพอกูเปิดไป100กล่องจานกล่องที่103อาจจะมาน่า สมทบเกลือเอาวะสมทบเกลือเดี๋ยวจานมาเราได้100M มาเอาอีกดิ100M ก็มาดิเฮ้ยขอบคุณจานไมโอนี่ครับขอบคุณจานไมโอนี่สมทบเกลือเอาอีก เรามาได้มา100M เอาให้หมดเอาให้หมดเอามาได้100M มา ผมใส่ไปอีก ผมใส่อีก200แล้วกันเปิด20กล่องไป อู้ ค่ากล่องเฮ้ยจานขอบคุณจานโซกูดค่ากล่องอีก100เอาแล้วจะครบแล้ว ผมว่าเปิดเยอะๆไม่ไหววะผมเปิดดอกแรก24กล่องแม่งก็ไม่ work ผมเปิด10กล่องแล้วผมว่าเปิดทีละกล่อง2กล่องดีกว่าผมไม่ได้ลีลานะแต่ผมรู้สึกว่ามันเปิดแล้วกระโปงจริงๆเว้ย นึกออกปะผมจะเปิดแล้วมันกระโปงจริงๆอะลองเปิดทีละกล่องดูดิ ไม่คำนวณอะไรทั้งสิ้นนะ โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห โคเคเย่เดอะแบกกูเดี๋ยวก่อนเดอะแบกกูอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยมาแล้วหนึ่งถุง ไหนใบแอมวะไอ้เหี้ย สล็อตว่ะสล็อตโบะเดียวเจาะข่าวก็มีไอ้หนู สล็อตมาดิเพชรฉันคิด โอ้โหเดอะแบกกูมากล่องเดียว 400M มันเนี่ย โอ้ยิ่งเปิดยิ่งเฮี้ยว่ะ ยิ่งเปิดยิ่งเฮี้ยว่ะ ช่วยครับจานโอ้โหได้อีก700ดาวเอาแล้วกู ก็มาดิวูกวูก็มาดิวูกวูโอ้ย2 เม็ด ก็มาดิวูกวูก็มาดิวูกวูก็มาดิ
ช่วยใครจาน
700ดาวขอบคุณครับจาน ขอบคุณครับจาน สมทบทุนเอาอีกมา ในเมื่อเราได้มาอีกใส่เข้าไปอีกกูไม่ต้องทำเฮียอะไรแล้วกูจะเปิดแต่กล่องนี่แหละ
ให้ไป
มา
คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม
ไม่ต้องคำนวณหาแล้วเปิดเปิดเปิดแม่งมาเลยดอกก็2เลยอะ
รู้ใช่ไหมว่าฉัน
2 ผมว่า work
เท่าไรลองมองบนฟ้าแสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้นถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลมหายใจ
เอ้ย มาแล้วหนึ่ง
มีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน
โหผมชอบมากเลยผมชอบ GM Blessing มากเลย เขาบอกว่างั้น40กล่องมึงเอาไปเลย GM อย่างเดียวแบบนั้นก็ไม่เอากูพูดว่าผมชอบผมเห็นแล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแย่มากหรอก พอทุกวันนี้ผม
แค่ผ่าน
โหเฮียได้แต่เพชรว่ะ
เพียงสบตา
เอ้าถุงเงิน3ถุงมันมาจากไหนวะเนี่ย
เหมือนว่าใจ
ช่างมันเราไม่ได้คำนวณเงินอยู่แล้วเราไม่สนกำไรขาดทุนอยู่แล้วตอนนี้เปิดเอามันอย่างเดียว
แค่คนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย
หมูหงมงมังกังกิงบอยก่อย ก้อยพุทธมา แนว30แนว30แนวทีละ5นะ นี่ไงใบ แม็กเลดปะแม็กเลดแพงไหมแม็กเลดแพงไหม
จะรู้ใจ
แม็กเลดมาดิ โอ้โหเฮียเป็นเฮียอะไรกับใบ magic skill แอมกูเนี่ย
เธอมาทำ
มันมีใบแม็กเลดปะวะ
ต้องสาไปตายแล้วตาย
รู้แล้ว
อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดน
ปุ๊บ หมูหงมงมังกังกิงบอย ก่อยก้อยพุทธ
ใจฉัน
มันไงรวยกับผีอะไรละจาน หมดตัวแล้วเนี่ย
ด้วยรอยยิ้มเธอ
เฮ้ยหมูหงมงบังกังกิงบอยก่อยก้อยพุทธกู10แบงเลย ใบ กูคิดว่าใบชุด กูจะตบมือดีใจซะหน่อยปะโถเอ้ย กูเกาหัวก่อน ไอ้เหี้ย ใบมาอยู่ ใบมาอยู่นะ แต่มันเป็นใบเนี้ยเด แพงปะ 9M ได้อยู่ได้ก็เหี้ย แม่งทำไมไม่เป็นใบชุดวะไอ้สัส อาจารย์จะทำอะไร
ฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉัน
สโนเบด
นิ่มด้วยรอยยิ้มเธ
เอ้า อ๋อ โหสล็อตมีกล่องเดียวอีกแล้ว ชาชา ดาก้า แองเจล่า เจาะข่าวมาดิ